สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Master ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกยานยนต์ที่น่าตื่นเต้น วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ MG ZS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในขณะนี้ MG ZS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการรถยนต์ที่ทั้งสวยงามและมีประสิทธิภาพ ในรุ่นใหม่นี้ MG ได้เปิดตัวทั้งรุ่นไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่หลากหลาย เริ่มจาก MG ZS Hybrid สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดที่มีประสิทธิภาพสูง การออกแบบภายนอกได้รับการปรับปรุงให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดที่มีดีไซน์เฉียบคมสัญลักษณ์ MG ขนาดใหญ่ที่ด้านหน้า และไฟท้ายเลดที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารของ MG ZS Hybrid สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบนำทางที่ทันสมัย และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่ยอดเยี่ยม สำหรับ MG ZS EV สองพันยี่สิบห้า หรือรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบรถรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง ห้าร้อยห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จระหว่างการเดินทาง ในด้านความปลอดภัย MG ZS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบช่วยเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพื่อให้คุณมั่นใจในการขับขี่ทุกครั้ง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย MG ZS Hybrid สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ส่วน MG ZS EV สองพันยี่สิบห้า หรือรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท สรุปแล้ว MG ZS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ที่มีความคุ้มค่าทั้งในด้านการออกแบบประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยหากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ MG ZS รุ่นใหม่นี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Master ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ